สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเบิร์ด เอลนีโญ่โปญ่าและระวังแม่คุณไว้ดี เอ๊ะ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 วันนี้เราอยู่กันในเกม eFootball Mobile สองพันยี่สิบสี่ และเราอยู่กันในรายการรีวิวแบบบ้าคลั่งใน อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะฮะ แน่นอนนะ อี พี ยี่สิบ อย่างนี้มันต้องมีความเป็นพิเศษแบบใส่ไข่สองฟองนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี รองของผมเองนะครับผม ก็จะเป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะ คือเข้ามาสุ่มนักเตะเข้ามาเตะจุดโทษเข้ามานี่อย่างเดียวอะ่ะแค่นั้นแหละก็เอามาทำแค่นั้นเลยนะฮะ ก็เราจะมาดูกันนะว่าวันนี้นักเตะของผมใน ไอ ดี รองที่ผมเล่นไว้นะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะผมจะเป็นจาริจิดอนนารูมานะ ร่างเขียวนะครับผม คู่เซนเตอร์นะผมจะเป็นวิลเลียมซาลีบ้าร่าง speed นะผมกับอเล็กซานโดเนสตาร่างเก่านะ นี่ก็ถือว่าแจ่มนะ ถ้าใครมีก็ลองเล่นกันได้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้สูตรตันร้อยผมจะแจกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือสูตรตันร้อยของเนสตานะครับผม คืออย่างนี้ นี่เราอ่ะอ้าวไอสัตว์เข้าผิดแป๊บนึงนะ เข้าผิดเข้าผิดเข้าผิดเมื่อกี้โทษทีโทษที สูตรตันร้อยของเนสตานะครับผมก็ นี่เลย นี่คือสูตรตันร้อยของเนสตานะครับผมเจ็ดสี่แปดสิบนะครับผม ผมเดี๋ยวจะลองอัพอีกแบบหนึ่งให้ดู ถ้าลดเหลือสักแล้วเป็นเก้าเก้าล่ะ ก็ยังเป็นหนึ่งร้อยอยู่นะครับผม แล้วก็จะได้ค่าโหม่งดีขึ้นด้วย ถ้าถ้าที่จำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ค่าโหม่งจะเป็นเก้าห้าเลยนะครับผม ก็จะได้ค่าค่าโหม่งขึ้นมานิดนึงนะผม แต่ค่าพลังเกมรับก็จะลดลงไปนะ เกมรับตอนแรกเนี่ย นี่ อุ้ยเก้าหกก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะสำหรับผมอะแต่ความดุดันน้อยนะครับเนสตาหรือถ้าใครอยากได้ แบบเก่าก็จะเป็นแบบนี้ก็จะโหดขึ้นมาอีกสเกลหนึ่งเลยนะ ก็จะแต่ค่าโหม่งก็จะน้อยนะ แต่ผมจะเอาเป็นแบบเดิมได้นะครับผม อันนี้คือสำหรับเนสตานะ แล้วแต่คนจะเล่นนะผม อัพได้ได้นะครับผม auto ก็โอเคนะครับผม auto ก็มาตรฐานนะครับเออเราสามารถถ้าใครอยากได้สวยๆผมก็ทำได้นะ แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับผม ผมตัวต่อไปนะ แบ็กซ้ายครับเตโอเอนันเดสนะครับผมก็ตันร้อยก็น่าจะดูสุดเอากันมาแล้วแหละไอตัวนี้นะ แล้วก็แบ็กขวาเป็นอเล็กซานโดรคอสตากูต้านะ ไอเชี่ยนี่ทำร้อยสองไม่ได้กูพยายามแล้ว <laughs> นะครับ กลางรับก็จะเหมือนไอดีหลักเลยฟานสเปเคนบาวเออร์นะครับผม ผมกลางรุกสองคนครับเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ร่างม่วงครับร่างนี้เป็น hole player ด้วยนะ แล้วก็โคพาเมอร์นะครับผม ไอเฮียนี่บอกเลยว่าตัว bug ครับ <laughs> แล้วก็ปีกซ้ายนะจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับผมปีกขวาเป็นเดวิดเบคแฮมครับ หน้าเบ้าจะเป็นดาบิดบียานะ อ่านะ หลายคนคงงงนะพี่มึงไม่เคยเติมแต่มึงเอาบีย่ามาจากไหน ความลับผมกับตันผมไปโด้คนมา คือไอดีเนี้ยจะบอกว่าผมมา ได้มาจากนี่ไปแข่งชนะแล้วได้มานะผมก็เลยมีดาบิดบีย่านะอย่าตกใจอย่าตกใจ ก็เลยเอามาทำเป็น ไอ ดี รองซะเลยนะครับ ครับก็นี่เลยแล้วก็บางอย่างจะเหมือน ไอ ดี หลักนะ นะฮะแล้วก็มีนี่ ตัวสำรองอีกมากมายนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้ผมจะลองทำ full ลิเวอร์พูลด้วยอยากดูไหม อยากดูกันไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าเนี่ย ดูดินับเป็นลิเวอร์พูลบานเลย นูนเยสเอสโตวาเลสเฟมิโนเนี่ยเต็มเลยเนี่ยร่างเก่านะเฟมิโน แล้วมีเป็นทรอสซานะ มีซาร่าทั้งสองร่างนะเห็นไหม แล้วก็มีโซบอสซาไลด้วยมีแม็กอลิสเตอร์ด้วยนะครับ ครับอันนี้เท่าที่เห็นนะ นะแป๊บหนึ่งผมขอดูก่อนว่ามีนักเตะลิเวอร์หรือเปล่าถ้ามีผมจะทำ full ลิเวอร์พูลแล้วก็จะมารีวิวไอดีนี้แทน น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วทุกคน อ่ามีแค่นี้แหละนักเตะลิเวอร์นะครับผม ก็นั่นแหละตามนี้นะ โอเค แล้วก็พร้อมดูกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเจอกันใน rank ครับตรงนี้ขอตัดครับมาก่อนตัดก่อนไป อ๋อโอเคทุกคน ผมก็มาอยู่หน้าจับคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคพร้อมลุยกันไหม วันนี้ก็คือไม่ได้มาเล่นไอดีหลักนะ rank มันก็จะไม่ค่อยตึงนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่อยากเห็นไอดีตึงๆก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะไว้รอมีนักเตะรีวิวไอดีหลักก็จะไปรีวิวไอดีหลักนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นผมรีวิวไอดีหลัก คอมเมนต์มา หรือไม่ก็โหวตมาหน้าอ่านี่ครับหน้า YouTube เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดู นะถ้าอยากเห็นผมรีวิวไอดีหลักบอกมาได้เลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูทันที แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเตะจุดโทษในไอดีหลักด้วยแล้วก็จะกลับมาเล่นไอดีนี้นะเพราะว่า ผมจะปั้นไอดีนี้ด้วย เอาจริงไอดีนี้แม่งก็แทบไม่ต้องปั้นส้นตีนแล้วล่ะมันตึงอยู่แล้วเนาะ วันนี้มันมีเรื่องให้พูดถึงกันเยอะนะฮะ หลายคนจะสงสัยว่าพี่ทำไมพี่ไม่เก็บทองซื้อไอ้ตอเลสไอดีนี้ก็ มันมีบีย่าแล้วเนาะผมก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เจอแมนยูอีกแล้วเป็นโรคอะไรชอบเจอแมนยูเนี่ย ดูทีมเขาหน่อยสิ เลวานนะอืมเมสซี่ล่างโรมิงแฟงเนี่ย เฮ้ยพอสโค โอ้โหเดลิกเดลิกนี่น่าจะต้องโค้ดบูนะถึงจะตันร้อย สักกลินนะ ซอนอุ้ยเฮีย เนี่ยกูเจอความน่ากลัวละ เนี่ย เฟเดริโกเคียซ่าน่ากลัวมากอันนี้ต้องระวังโอเคทุกคนเราแต่เราจะไม่หวั่นนะครับ ถึงแม้จะเป็น ไอ ดี รองเราก็จะเล่นเราก็จะลุยเต็มที่ครับไปครับทุกคน พร้อมไหม พร้อมแล้วลุยกันเลย ก็ สำหรับใครที่อยากดูนักเตะตัวไหนก็ยังคอมเมนต์กันมาได้นะ ถ้าผมสุ่มได้จะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ แต่เพิ่งขอตำนานมาถ้ากูไม่มีให้รีวิว กูเครียดไปนั่งหาไอดีตามแชทโลก ไปครับพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้ว Let's start it ครับไป บาวเออร์ครับเปิดสูตรก่อนเลย พาเมอร์อ้าวหูยเกือบไปเหมือนกันนะเกือบหลุดยาวเหมือนกันนะเมื่อกี้แล้วแมกกาลิสเตอร์ เหมือนจะดักได้นะแต่ไม่ได้ครับเบคเคนบาวเออร์ได้อยู่ ออกข้างไปวินิซิอุสล้ำโอ้โหเฮียไม่น่า กูไม่น่าจ่าย ไม่น่าจะโอ้โหเฮียล้ำสองเมื่อกี้ถ้าให้บีอาร์หลุดไปยิงอ่ะน่าจะได้แต่ผมคิดผิดนะนะ โกเขาเป็นจีโบกูตัวนะก็ ถือว่าเป็นโกที่เหนียวใช้ได้ครับอุ้ยซาลิบาสวยครับ เดี๋ยวหลุดมาทางเบคแฮม เบคแฮมตบกลางมาวินนิซิอุสเรียบร้อยเลยครับ ก็ส่วนมากจะอาศัยการเข้าทำจากปีกข้างนี่แหละ ผมนะ สำหรับผมนะผมจะใช้ปีกนี่แหละในการเข้าทำประตูนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าหน้าเป้าผมเป็นสไตล์ dummy runner นะครับ เดสตาร์ดักได้ ขึ้นมาทางโคพาเมอร์ ติดครับติดเทน พาเมอร์หลุดไปแล้วครับ เบเคนบาวเออร์ต้องลงมาแก้ครับเทรนต์ขึ้นมาติดครับไตโอสวย เบเคนบาวเออร์มาที่วินิซิอุส วินิซิอุสรอช่องไปรอไปรอนานไปหน่อยครับ ไตโอนี่หุบเข้ามาเป็น inverted full back นะครับ แต่ร่างนี้เป็น full back finisher นะเขาก็จะเข้ามากลางๆหน่อยๆด้านข้างนี่อาจจะโล่งๆหน่อยนะแต่ว่าเนสตาจะคอยออกไปประกบได้ แต่ก็ต้องระวังตรงนี้กันนิดนึงนะถ้าใครที่สำหรับใครที่เล่นเฮอร์นันเดสร่างนี้นะ อันนี้ผมพูดอันนี้เป็น อันนี้ผมพูดก่อนเลยเพราะเฮอร์นันเดสร่างนี้คือ จะเป็น full back finisher นะต้องระวังนิดนึงแต่เขามีจังหวะได้หลุดเข้ามาจบก็หายไปนะเอ้าโอ้โห เอ้าแล้วเลวันได้อยู่แต่ไม่ได้ละ แบบบียาเก็บไปได้แล้วยาวอย่างนี้ใส่ดับดาบิดบียา ข้างนู้นมี เอ้าแล้วให้ได้ด้วยเบคแฮมตัดลายครับวินิซิอุสวินิซิอุสยังไงครับมีความเร็ว โอ้โหแต่จบไม่ได้ครับตรงนี้ มันไม่ก็ดีตัวซ้อนมาช้าไปหน่อย คือบีย่าเป็น dummy runner นะต้องใจเย็นนิดนึง ผมว่าจะเอาตอเลสเหมือนกันไอดีนี้ มีโรนัลโดที่เป็น goal poacher นะของผมอะ แต่ว่ามัน ไม่รู้ผมมันผมเล่นโรนัลโดไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่อุ้ยติดดับบีย่าเกือบเจอเจอช่องได้เมื่อกี้ แล้วได้อยู่ครับ แม็กอลิสตา จะเข้ากลางให้บีย่าไปถึง แล้วเขาจะสวนมาเอสตาลงมาแล้วดักได้ที่ซาลิบาหมุนจ่ายมาก่อนครับ แล้วให้มาได้ที่โคพาเมอร์โคพาเมอร์ให้มาที่ดาบิดบีย่าติดซาก้าตรงนี้ ไอ ดี นี้ rank ไม่ค่อยสูงนะอยู่แค่ประมาณ ดี เจ็ด นะครับผม ไอดีแรงแรงกากมาก ไม่ได้เข้าไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะ เพราะว่าล็อกตอนนั้นมันใกล้หมดด้วยผมก็เลย ต้องคอยต้องอยู่ ไอ ดี หลักยาวๆแล้วก็จนได้เจ้าแฮร์รี่เคนนี่แหละ สลีบาร์ดักไว้ สวยครับ สลีบาร์ขึ้นข้างมาที่เดวิดเบคแฮมเบคแฮมล็อกมาก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วเบียร์แยกตัวมาไม่ถึงครับ แล้วอ้าวเบียร์ไปยิงไปขโมยมาได้ ปั่นโค้งเลยครับเรียบร้อยครับดาบิดเบียร์สองต่อศูนย์อ่ะอุ่น สองประตูต่อศูนย์ครับดาบิดเบียร์ดาบิดเบียร์ อ่านไงก็ไม่รู้ช่างแม่งไอสัตว์กูอ่านกูเรียกเรียกว่าวียาแล้วกัน เรียบร้อยครับผมเสร็จดาบิดเบียร์เลยครับ ร่างนี้ถือว่าเก่งใช้ได้นะสำหรับเบียร์ แต่ว่าผมยังต้องปรับตัวอีก นิดหน่อยโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเบียร์ลูกที่สองครับเช็ดคานนะครับ ยิงลูกนี้เช็ดคานโกอุทานเช็ดเข้เข้าไปครับอื สวยจริงครับลูกนี้ดาบิดเบียร์เนียนมากครับ ก็พอจับทางได้นิดหน่อยนะสำหรับเบียร์ คือเขาจะเป็น dummy runner เหมือนเป็นตัวหลอกอะเนาะ อย่าอย่าเสือกกดออกนะ อย่าเสือกกดออกนะกูอุตส่าห์ตั้งใจเล่น นะ ไปครับเล่นกันต่อครับอ้าวเนสต้าผมคุมเพลินแล้วสวยครับซาลิบาแต่ได้อยู่แล้วคอสตาเรียบร้อยครับหมดเกมจบเวลา สามศูนย์เลยครับครึ่งแรก ก็ยังถือว่าเรายังทำได้ดีอยู่ในระดับที่สุดยอดนะครับ ต่อเลยครับ มาดูกันนะว่าแฮตทริกตัว ที่เท่าไหร่ช่างแม่งไอสัตว์ในวันว่าคลิปนี้จะมีแฮตทริกหรือเปล่าครับเพราะบีย่านี่สองประตูละ วินิซิอุส ให้ออกมาดาบิดบีย่าดาบิดบีย่าให้เข้าในครับไม่ถึงครับเบคแฮม ถือว่าเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีแล้วก็เล่นได้สนุกอีกหนึ่งตัวเลยนะสำหรับดาบิดบีย่านะครับ เดี๋ยวโอ้โหซาลิบา ตามสุดครับตรงนี้ตัวล่างนี้ซาลิบาล่างนี้โหดมาก ให้เนสต้าอยู่ด้านในไปครับ อืมดักสวยครับ ปล่อยเลยครับดอนนารุมารับได้อยู่แล้ว คว้างเร็วเลยครับ โคดักได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วครับ แล้วบีย่าม้วนมาให้มาที่โคพาเมอร์มาแล้วไอตัวบั๊ก แต่ลูกนี้ใจไม่ดีว่ะ อยากรู้หลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่พาเมอร์แม่งบั๊กไงวะ เดี๋ยวทำให้ดู เนสต้าไม่ทันครับแต่โอ้โหยังจะชนออกครับ เกียรเถื่อนจริงนะอเลสซานโดเนสต้า ค่าพลังเกมรับดีมากนะ ลองเอาไปหาเล่นกันดูครับ อัพตันร้อยก็ค่าพลังไม่เสียด้วยค่าพลังก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิม ไปแล้วครับวีนิซิอุส วีนิซิอุส วีนิซิอุสหลุดข้างมา โอ้โหแต่เปิดแรงไปวะ แต่ผมเปิดแรงไปเมื่อกี้ กะเปิดเรียบให้บีย่าเข้าชาร์จนะลูกเมื่อกี้ ปล่อยเลยครับคอสตากุต้าลงไปครับ ซาลิบาโอ้โหดักได้ตรงนี้เลย แมกกา แล้วออกข้ามมาได้ที่เดวิดเบคแฮม เบคแฮมคอสเข้ากลางมาติดเทรนด์ครับ แล้วก็จะเป็นเตะมุมนะฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะมึงจะกดออกหนีกูอะ นี่ไม่เอาดิ จะทำกันอย่างนั้น อ่าเขากดออกครับ เอ้ย ต่อให้เกมดีไหม ต่อให้เกมให้ดีไหม เดี๋ยวผมไปหาช็อตไอ้นี่ยิงเอา อ่าต่ออีกเกมแล้วกันนะ อย่าดูกันอย่าอยากดูกันยาวๆบ้างผมว่าผมทำคลิปสั้นมาหลายวันละหลายวันละ อยากทำแบบนานๆหน่อย ให้ได้ทำคลิปยาวๆบ้างนะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงแต่ถ้ากดออกเกมสองผมไม่ต่อแล้วนะ เพราะว่าก็ใส่ว่าเยอะพอตัวนะครับ โอเคทุกคนเรามาลุยกันต่อเลย เราไปลุยกันต่อในเกมที่สองเลยแล้วกัน เจอห้องไวมากนะนี่ขนาดดีเจ็ดเนี่ยทีมเขาก็ไม่ได้แย่เลยนะตามเมื่อกี้แต่ว่าเหมือนว่าเขาแบบ ไปติดไอ้นี่เยอะ หลังเราแน่นด้วยครับเนสตา เนสตากับซาลีบานี่บอกเลยว่าโหดมากผมลองมาแล้ว นี่ครับโอ้ยฟิตเปียะ ดีผมมีหลังไว้เปลี่ยนตลอดนะตอนนี้ทุกคน เขียนฟิตว่ะ เอาเคนมาเล่นนี้สักรอบดีไหมกำลังติด ยัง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 ใช้ทีมหลักแบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่ทีมเขานะ โอ้โหเรามีทีมสวยแล้วพี่แล้ววะอาจจะน่ากลัวกว่าจาโนบักด้วย หุยเดี๋ยวเชี่ยนี่มันตัวที่กูเคยเล่นนี่หว่าเนี่ยเดลเปโล ทุกคนเราจะไม่หวั่นเราจะไม่กลัวส้นตีนอะไรทั้งสิ้นนะเราจะไปกันเลย ถ้าใครอยากดูไอดีรองเป็นซีรีส์เดี๋ยวผมจะทำไว้ผมจะทำซีรีส์ให้ดูด้วยนะอยากดูเป็นไอดีรองเป็นซีรีส์กันนะถ้าอยากดูผมจะทำให้ดูนะเป็น ซีรีส์ไอดีรองของนายบุรพานะ เฮ้ยมาถึงมือเพิ่งทำอย่างนั้นนะกูไอ้เหี้ยกูตกใจหมด แมกกาลิสเตอร์เมื่อกี้เติมเข้ามาแล้วแต่จ่ายไม่ได้ครับเอาเราลงเลยครับ เรียบร้อยครับไปจ่ายตรงนั้นแล้วซาร่า ตามไปเก็บก็ล้ำมา ถ้าอยากดูผมจะทำให้ดูเป็นแนวแบบ ลงแรงแล้วก็บางทีอาจจะมารีวิวไอ้พวกตัวถ้าหากว่าตัวดีๆบางครั้งที่ถ้าหากว่าได้ใน ไอ ดี รองก็ จะมาเล่นให้ดูนะ อ่าโรดแล้วซาร่าจะคล้องไปไม่ได้ครับวินิซิอุส ให้ใกล้ๆก่อนแมกกาลิสเตอร์เติมมาแล้ว ไม่ถึงไปแค่มาคอสตาคูต้าแม่งยืนดีจัดเลย เราก็มีครับนี่ครับคอสตาคูต้าเราก็มี ดักได้ครับคอสตา มาที่เบคแฮมเบคแฮมไปที่แมกกาลิสเตอร์แมกกาลิสเตอร์เปิดไว้เข้ามาวินนิซิอุสลูกนี้เรียบร้อยครับ บอลไวครับลูกนี้ เป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับเขาโอ้ทำเข้าไปตรงนี้นี่ผมไม่ให้เบคแฮมเปิดไม่ใช่ครับผมหลอกชั้นสองครับ แมกกาลิสเตอร์เปิดดีครับตรงนี้ แล้วเขาแทงโอ้โหหลุดเหมือนกันเนาะอ่าล้ำหน้าครับ เขาว่าอยู่ในหลังอ๋อมันล้ำไปแล้วว่าอยู่เมเนสต้าไม่ตาม โหดนะเลสตาร่างนี้สำหรับผม ได้อยู่ครับบีย่าบีย่าไม่หลุดครับ แล้วไตโอ ไตโอเอเนสกลับมาทันครับ โคพาเมอร์ โคพาเมอร์วิ่งตัดเข้าในมาเปิดเข้ากลางไมค์อลิเตอร์ไกลไปว่ะหน้าดูดยิงหน้าดูดบอลลงแล้วหวดไปเลย แล้วกลับมาดักได้ครับไมค์อลิ คอสตาคูต้าไมค์อลิสเตอร์โอ้โหอย่าหวดซะหน่อยลูกเมื่อกี้ แม่งบีแม็กกากูอยู่สองไอ้สัตว์ แล้วได้อยู่ครับคอสตาคูต้า โอ้โห ออกข้างเยอะไปเบคแฮมร่างนี้ก็คือรู้สึกว่า ถึงจะเป็น off style นะแต่ว่าก็ยังดูเหมือนกับไอ้ cross specialist อยู่ดีอะ เอ้าโถให้ผิดครับจบเลย จบละกู ได้อยู่ครับเบเคนบาวเออร์ มิเชลเบเคนบาวเออร์ให้มาที่วีนิซิอุสวีนิซิอุสไม่ถึงอะ เดี๋ยวเอาเคลียร์แล้ว ได้อยู่ครับ มิเชลเบคเคนเบา <laughs> กูไม่น่าไปดูเอเวอร์โกดซีซั่นสองกูติดเที่ยงไปอย่างเงี้ยมิเชลเบคเคนเบา จำชื่อเดิมไม่ได้อีกต่อไปอ้าวอ้าวอ้าว บอลไปเด้ อยู่ที่เบคเคนบาวเออร์เบคเคนบาวเออร์ให้มาที่แม็กอลิสเตอร์ ให้มาที่ดาบิดบียาดาบิดบียาโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงครับ แล้วไม่บียาให้ตัดมาวินนิซิอุสปั่นเลยเรียบร้อยครับสองศูนย์ เอาละฮะเราจะได้เห็นปีกครับอีกครั้งแรกในช่องหรือเปล่าครับ สองเม็ดแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์ จัดว่าเล่นได้ดีเลยนะ บีย่าก็ถึงแม้จะเป็นตัวหลอกแต่ก็ทำงานได้ดีแล้วเลสตาโอ้โหตามปั๊มต่อไม่ได้เดอะเดส โอ้โหเตโอ แกจะเถื่อนไปไหนครับ แกก็โหดเกินนะเตโอเอนเดส ใครจะกล้าปั่นวันระยะเนี่ยกูยืนดักต่อเปิดดีกว่า กูว่าละน้องให้สั้น เนี่ยหาจุดเจาะใหม่ เนี่ยนั่นแหละครับเสร็จโจร แล้วแม็กอลิสเตอร์ออกมาได้โอ้โหเบีย เบียเผา เผาฟันได้มาได้ครับแล้ว เลือกยิงจ่อๆตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหลูกนี้จัดว่าแจ่มนะลูกนี้ดาบิดบียากระชากเอาเลยครับ กระชากเลยครับลูกนี้ สามศูนย์ครับ บาวอ่าจบก่อนครับ กูดูจากทรงวันนี้กูได้ช็อตเยอะนะเนี่ย <laughs> ได้คลิปช็อตเยอะแน่นอนนะวันนี้ช็อตดาบิดบีย่าเยอะมากเลย รวมถึงช็อตวินิซิอุสด้วยนะ ช็อตทำประตูเยอะนะผมจะ ทำเป็นช็อตลงด้วยนะไปดูในช็อตได้แล้วถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็มาดูได้เลย คลิปเต็มก็จะยาวๆนิดนึง อ่า เพราะว่าหลังจากที่ลงช็อตไปรอบที่แล้วตอนรีวิวแฮร์รี่เคนนี่รู้สึกกระแสตอบรับดีเหลือเกินดีจนผมยิ้มออกเลยนะ เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยสูตรงี้ ลืมมองมัวแต่จะไปประกบซอน มาสามหนึ่งแล้ว แล้วไง แยงตัดมาได้บีย่า บีย่าให้มาที่วีนิซิอุสทิมสวน ซ้ำไม่ทันครับ แม็กอลิเตอร์ สวนอย่างเดียวตอนนี้ ซาลิบาดักได้ครับไมก้า ไมก้าให้ข้างก่อน เดวิดเบคแฮม ไม่ได้ครับ โอ้โหเดนิสันหลุดหลุดแล้วครับหลุดเลยด้วย แล้วเขาเลือกตัดในมาติดเนสต้าแล้วเคลียร์ไม่ดีไตโอเร็วอยู่ครับสวย แล้วโอ้โหดิซิอุสขอโชว์เลยเถอะ กูหาช็อตอยู่ ช็อตช็อตต้องมีครับ เกือบได้มีช็อตเด็ดแล้วเมื่อกี้ แล้วเหมือนจะไม่เกือบวินนี่สวนเลยลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ สวยครับ โอ้โหเนสตาเจอปะปะเป้เผาแต่ เรียบร้อยเขาก็ยิงไม่เข้านะเป้ ผมเริ่มเล่นไปปล่อยแล้วนะ อยู่ตรงนี้ เตรียมเปิดครับดอนนารุมาสาดขึ้นไป วินนี้ไม่ได้แต่ เอาเบียร์ฉลาดด้วยเมื่อกี้ลงมาได้ครับนี่แหละข้อดีแล้วไทโอออกข้างมาเลยครับแล้วโคพาเมอร์ ยิงผีจับยัดเลยลูกเมื่อกี้ ยังไม่ได้โชว์ความบั๊กโคพามของพาเมอร์เลยวะ เดี๋ยวกันแต่ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวไว้กันเดี๋ยวหาจังหวะกัน เลซันโดเนสตาเนสตาดักไว้ครับซาร่าเขาจะไซก้อย ดักครับ แล้วโอ้โห โอ้โห เดนิลสันนี่มันสุดจริงๆแล้วซาลิบาเหลืองครับ นี่ตามประกบตรงนี้ครับคอสกูต้าคือหลุดมาแล้วซาลิบา อือหือ แข็งเป๊กเลยเอ็กแข็งแท้ วีนี้ครับบาประกบตรงนี้ก่อน เหลืองเลยครับวิลเลียมซาลิบา เหมือนเขาหามุมปั่นอยู่นะ จริงๆแล้วมุมนี้ควรจะเป็นเขาอ่าเรียบร้อยครับ แล้วโอ้โหออกเคลียร์ไม่ดีแล้ว กูจะโดนเอาแล้วได้อยู่ครับเซฟครับดอนนารุมาเปลี่ยนเลยครับ ได้เวลาเอา speed จ๋าๆลงมาเล่นแล้วทุกคน มาเปลี่ยนได้ เอาละเอาละ ได้เวลาแล้วครับทุกคน มาแล้ว หน้าเป้าครับสำรองตอนแมตช์อันนี้ไม่มีฮาแลนด์นะเลยต้องใช้เอบัปเป้ นี่ครับ โรดิโก้ครับ โมเมดซาร่าครับมาให้ครบครับ ยังไม่ได้โชว์ความโค้งโอ้โหโหดของพาเมอร์เลยไม่เป็นไร ผมจะเอาเมสซี่ไปผมจะเอามูเซียล่ามายืนข้างนี้นะฮะ แล้วก็เมสซี่ไปยืนข้างนู้น อืมไม่ได้ไอ้เหี้ย สลับฝั่งครับ นี่ สลับฟันปลาเอานะ ตั้งค่า attacking ใหม่นะครับ เมสซี่ครับ มูเซล่าครับ ครบครับ ลงกันมาให้หมดครับไอ้พวกตัวโกงๆทั้งหลาย เดี๋ยวเปิดมาซาลิบาสกัดได้ เดี๋ยวจังหวะรอสวนนะอื้อหือถ้าเก็บได้ลูกเมื่อกี้นี้กะยาวแล้วอื้อหือดักไม่อยู่ด้วย เดี๋ยวให้ได้ที่โรดิโก้ครับให้มาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ข้างมีซาร่าไม่หลุดครับติดคอสตาคูต้าไม่ก็แข็งเหลือเกิน แล้วอ้าวซาร่าซ้ำเลยครับหลุดมาแบบนี้เรียบร้อยครับอานันตาปัจชเยปฏิเทเทนะ เรียบร้อยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับยิงเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ แล้วได้อีกแล้วครับเอ็มบัปเป้วันนี้ทำงานดีจริงๆครับโรดิโก้โรดิโก้ขอกระชากโอ้โหเยี่ยวตัวจะปั่นอยู่แล้วเมื่อกี้ เร็วนะผมโรดิโก้บอกเลย ลองไปหามาเล่นกันได้ครับตัวมันเร็วโกงเหมือนกัน คอสตากูต้าครับเปิดเข้าไป วิลเลียมซาลิบ้าลูกนี้ โหโดดสูงนะซาลิบาเมื่อกี้เท่าที่ดูอะ มูเซล่าพลิกมาปั่นโค้งๆถ้าเป็นพาเมอร์ลูกกี้อาจจะเข้านะ <laughs> ไอ้พาเมอร์ไอ้เหี้ยนั่นนี่ลูกปั่นยังโกงเลย แล้วคอสตาโอ้โหคอสตากูต้าเข้าไม่อยู่ด้วยแล้ว ติดที่เนสตาครับเมสซี่ให้ได้ที่เอ็มบัปเป้ แล้ว ซาร่าเข้ามาโอ้โหล้ำไปก่อนนะไม่งั้นนะแม่ผมจะชิ่งแล้ว บูนิดเดียวครับ เดี๋ยวทดเวลาเหลืออีกสองนาทีจะบุกทันเพลย์สุดท้ายหรือเปล่าครับ ต้องลงไม่ได้อย่างนี้จบนะครับ จบครับ ชนะครับทุกคน จบแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ สนุกกันพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ไม่หอมปากหอมคอเกือบครึ่งชั่วโมงในไอ้เหี้ย <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพราะถ้าคุณไม่กด ผมจะไปหาแม่คุณ โอเคมา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย